อ่ะโอเคเอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Speeddrifters ที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cokane แล้ววันนี้เคนก็จะพาเพื่อนๆมาดู S-light อ่ะแปลกใจไหมว่าทำไมเคนถึงให้เพื่อนๆมาดู S-light กันวันนี้ก็เพราะนี่ไงพี่ครับขอดู S-light หน่อยครับพี่ครับ spoil S-light หน่อยครับพี่ครับรีวิวหน่อยครับพี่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 ครับโอ้โหบางคนนี่แบบรีบมากอ่ะคืออยากดู S-light มากนะครับจนแบบพิมพ์ S-light เป็น S Link คือโอเคได้เลยนะถ้าอยากรู้ว่า S-light มันมีดียังไงมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเชิญรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยและวิธีการได้รับเจ้า S-Light คันนี้นะครับก็อยู่ในระบบ Workshop ก็ต้องมาซื้อ Energy แล้วก็เอาไปชาร์จเอาไปสุ่มมันมานะครับผมซึ่งราคาก็อยู่ rate ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับซึ่งถ้าหากใครโชคดีก็ได้ก่อน 3,000 ถึง 5,000 นี้นะถ้าใครโชคร้ายหน่อยกินเกลือหน่อยก็เกินในราคาที่เคนได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเองนะครับ S-Light ตำนานอันดับ 3 ที่หลุดวงโคจรณตอนนี้ S-Light ได้ตกไปอยู่อันดับ 6 หรือ 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคเรามาดูกันที่กราฟของมันกันเลยกราฟของมันเนี่ยจะเน้นออกไปทาง 3 ค่านะครับนั่นก็คือค่า Collision แล้วก็ Thruster แล้วก็ค่า Turn เนาะสกิลพิเศษของเจ้า S-Light คันนี้นะครับมาอยู่กันที่ Passive Skill กันก่อนนะ Passive ก็คือทุกๆ 3 วิเนี่ยจะได้รับ N Tank อัตโนมัติ 7% Active Skill ก็คือเมื่อได้รับ Nitro หรือไอเทมครบ 4 ครั้งเนี่ยจะได้ Nitro Power และ Mini Boost Power อย่างละ 10% เป็นเวลา 8 วิสายการปรับแต่งที่เคนได้อ้างอิงมาจากตารางนะก็คือขวาซ้ายซ้ายกลางแล้วก็ตรงนะครับผมตามนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพและความเร็วของมันกันเลยโอเคครับเรามาอยู่กันที่ความเร็วและประสิทธิภาพค่าต่างๆของเจ้า S-Light คันนี้กันเลยนะ Normal Speed คันนี้อยู่ที่ 201.1 ถือว่าเร็วนะ Step Boost อยู่ที่ 244.6 อันนี้ก็ถือว่าเร็วอีกเช่นกันนะครับผม CW อยู่ที่ 309.1 เร็วนะโคตรเร็วอ่ะน่าจะเร็วที่สุดในเกมแล้วนะ 309.1 เนี่ย Nitro Power กับ Mini Boost Power อยู่ที่ 74.49 98.15 อยู่ในเกณฑ์ปกติมาตรฐานนะครับมาอยู่ทางด้านประสิทธิภาพของมันกันบ้างนะ N-Tank Collecting อยู่ที่ 100.88% นะนั่นก็หมายความว่าคันนี้เนี่ยเก็บ N-Tank ง่ายมากๆเลยนะครับผม Mini Boost Duration กับ Nitro Duration อยู่ที่ 0.68 3.09 อยู่ในเกณฑ์ปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาวินิจฉัยสกิลพิเศษของเจ้าคันนี้คร่าวๆกันดูนะจากที่เคนได้บอกไปนะครับเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันไม่มีอันไหนเลยนะที่บวกความเร็วสูงสุดเลยมีแต่บวก Nitro Power กับ Mini Boost Power 10% นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะบวก Nitro Power กับ Mini Boost Power 10% มันดียังไงคือในเกมเนี้ยไม่มีรถคันไหนเลยนะที่ให้ค่า Nitro Power กับ Mini Boost Power มาทั้งคู่เหมือนรถคันนี้นะเจ้า S-Light คันนี้เป็นคันแรกนะครับที่ให้ทั้ง Nitro Power และ Mini Boost Power มา 10% ซึ่งก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับนั่นแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คืออัตราเร่งนั่นเองนะครับเมื่อสกิลติดรถคันนี้อัตราเร่งจะเหนือกว่ารถคันในเกมนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเคนรีวิวเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะ เล่นเซิร์ฟจีนเนาะแล้วถ้าเข้าไทยก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีนะโอเคครับ super start ออกไปครับ1 2ครับ quick นิดหน่อยครับ45องศา1 2โอเค quick เต็ม quick boost อีกทีนึงต่อด้วยในตัว pure ๆครับ overdrift 1 2โอเคสวยครับ overdrift CW ขึ้นไป quick นิดหน่อยเลี้ยง boost 1 2 3 4 quick อีกทีเพื่อลดความเร็วอ่ะคือด่านนี้เคนก็เคยแนะนำลายวิ่งแบบง่ายๆไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังวิ่งลายบาบิโลนไม่เป็นนะ1 2 3 4โอเค overdrift CW ต่อด้วยการเลี้ยง boost 1 2สวย รถมันก็ขับดีอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดอะไรมากนะสำหรับเจ้า S-Light คันนี้นะคือมันก็มีในส่วนของกิจกรรมให้เราลองมาเล่นฟรีใช่ไหมล่ะมันก็ขับดีอะรถ top 10ทำไมมันจะขับไม่ดีล่ะต่อให้มันหลุดจากวงโคจร top five ไปแล้วก็ตามนะแต่มันก็ยังคือ top 10วันยังค่ำนะ ถึงมันจะไม่ได้บวกความเร็วสูงสุดมาให้เรานะครับแต่เรื่องอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารถคันอื่นเลยนะไม่ได้ด้อยไปกว่า top 10คันอื่นเลยนะ อัตราเร่งที่เยอะที่สุดในเกมเนี่ยมันทำให้รถคันนี้เนี่ยไปถึงหัวโค้งได้ไวกว่าคันอื่นนั่นเองนะครับผม ต่อให้มันไม่ได้ให้ความเร็วสูงสุดมาก็ตามทีเถอะ โอเคตรงนี้ CW ไปครับ quick มาปุ๊บ สวยงาม CW แล้วก็เลี้ยง boost 1 2 3 4โอเค เอ๊ะทำไมผมขับได้ดีจังเลยวะ1 2ผมขับได้ดีกว่าปกตินะผมรู้สึกว่า1 2 3 4 5 6นับยังไง6ว่าแหม่ <laughs> โอเคครับตรงนี้ พลาดนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะโอเค เลี้ยง boost ไม่ติดด้วยนะ เฮ้ย ผมได้ new record ผม เมื่อกี้ผม48ใช่ไหม ผมได้ new record แต่มันไม่บันทึกให้อ่ะพูดไปมันก็เขินปากนะแต่ว่ามันไม่มีตังค์ไง <laughs> ต่อให้ผมไปเล่นเซิร์ฟจีนก็ไม่มีตังค์ซื้อ S-Light มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการรีวิวแบบบ้านๆนี่แหละ <laughs> อ่ะโอเคครับ super start ออกตัวไป1อุ้ยชน โอเค ไม่เต็มเลยนะ CW ครับเล่นกับบอทนี่มันก็เกะกะช่วง ออกตัวเนาะคือมันแบบมันไม่ทำ snap กันอ่ะแล้วมันก็ออกตัวช้าๆกันแล้วพอเรา snap คนเดียวเราก็ไปชนมันอีก น่ารำคาญเลี้ยง boost ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรนะ CW ไป โอเคตรงนี้ double boost แล้วก็ค่อยทำเป็น WCW นะไม่รู้ติดไหมนะ ก็คือฝีมือยังแบบระดับ diamond นะฮะอาจจะต่ำกว่าด้วยนะเผลอๆผมเนี่ย <laughs> โอเคโอ้ยอุ้ยหูเฉียดเฮ้ยเฉียด โอเคตรงนี้ quick ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค นับยังไง10วะทำไมผมเวลาผมนับการเลี้ยง boost นี่มันจะ นับไม่ตรงว่าแต่เลขมันขึ้นมาอีกแบบอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยโอ้ยอุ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 ้ยเลี้ยง boost ติดโอ้ยผมเจอลายเลี้ยง boost ใหม่อ่ะ <laughs> โอเค โอ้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 ได้อยู่นะได้อยู่ ได้อยู่โอ้ยเนียนกริบเนียนกริบ skill พิเศษของมันเนี่ยมันยังไงอะคล้ายๆกับ คันไหนนะซีทัศในแม่ไหมที่แบบคือคันนั้นมันต้อง double boost ครบ4ครั้งใช่ไหมแต่คันนี้ต้องเก็บ N Tank ให้ได้4ครั้งนะครับ แต่ก็ดีหน่อยตรงที่แบบทุกๆ3วิมันจะให้ N Tank มาอัตโนมัติ 7% ไง อันนี้มันก็ทำให้เราแบบนี่ตรงนี้ จริงด้วยนะ มันก็ทำให้เราเล่นง่ายไปอีกแบบเนาะ อุ้ยโอ้โหเฉียดโอ้โหเฉียดทุกรอบ เรื่องชิดขอบนี้ไม่เคยชิดเลยนะผมเนี่ย <laughs> แต่รถมันไวจัดเลยนะครับรถ top 10เนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีจริงๆนะเวลาขับเนี่ย เอาครับตรงนี้ ตัด boost เลี้ยงไป เฮ้ยผมได้ new record อีกแล้วหรือ2 นาทีไม่ถึง 2.1 ปกติผมวิ่งด่านนี้2 นาที 1 วิ ผมได้ new record อีกแล้วแต่มัน ไม่บันทึกให้ผมอ่ะ